ตัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บ้านของแม่ อยู่ในต้นไม้แห่งนี้ เป็นบ้านนางคุ้มของเฮือนของซาน ขอให้ประทานโชคลาภให้ลูกแหน่เด้อ
ขอโชคขอชัย ประทานโชคลาภ ขอโชคขอชัย
ขอโชคขอชัยให้ลูกได้มีกินมีใช้ จักขาดจักเขิน มีเงินใช้หนี้ใช้สินแหน่เด้อ
สัตว์โลกทั้งหลายให้ทราบ
สัตว์โลกทั้งหลาย
จงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเทอญ สาธุ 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 ขั้นตอนที่ 4 เมื่อเสี่ยงทาย แล้วนำเลขที่ได้ไปซื้อหวยกันนะครับ หลังจากนั้นให้เราว่าพระคาถาเพ่งหวย หลังจากที่จุดธูปขอหวยเสร็จแล้วนะครับ พระคาถานี้สามารถสวดเพื่อขอให้เห็นเลข
มื้อนี้คุณยายมาขอเลขนำต้นแม่นางพุ่มครับพี่น้อง เฮาก็มาลุ้นด้วยกันเนาะ ว่าคุณยายเพิ่นสิได้ตัวใด เพิ่นขอเลขในแม่นางพุ่มอยู่เฮือนเพิ่นครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเคยถืกเนาะ เพิ่นเคยถืก เพิ่นเลยมาขออีกครับพี่น้อง เฮาก็มาลุ้นด้วยกันว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะ ยายเลยเคยถืกเลขนำต้นแม่นางพุ่มอยู่บ้านเพิ่นครับ เพิ่นก็เลยมาขออีกครับมื้อนี้ เฮาก็มารอลุ้นด้วยกัน ว่าคุณยายสิได้ตัวใดเนาะ งวดนั้นเพิ่นได้ 53 ครับพี่น้อง ตรงเป๊ะเลย งวดนี้เฮาก็ต้องรอลุ้นว่าเพิ่นสิได้ตัวใดครับ พอดีผมเองบ่าวเชียงคานก็มาพ้อพอดีครับพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดคลิปเป็นแนวทาง เบิ่งแล้วก็พิจารณญาณเด้อพี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเฮา เอา เฮาก็รอลุ้นและรอเบิ่งด้วยกันครับ ว่ายายจะได้ตัวใดเนาะ
เพื่อเป็นการเสริมโชคลาภให้ดวงเราเฮงยิ่งยิ่งขึ้น เพียงเท่านี้เป็นอันว่าจบพิธีนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการจุดธูปขอหวยแบบคนโบราณ
น่าจะเป็น 9 พี่น้อง 9 มาแล้วครับ น่าจะเป็น 9 เก้าบ่ชัด หางออกมาหน่อยเดียว
เก้าลางๆ ชัด ชัดอยู่ เหลื่อมอันนี้ ชัดอยู่
96 น่าจะเป็น 6 แน่นอน
หกจั่งใด หัวทางเทิง
น่าจะแม่น 96 น่าจะ 96 แน่นอน 96 แน่นอนนะเนี่ยพี่น้อง เออ ชัดครับ 96 ครับ ตัวนี้เหลื่อมไฟเนาะ 96 96 พี่น้อง รออีกเลขตัวหนึ่ง ชัดอยู่ เก้า มาลุ้นครับ ว่าสิเป็นหยังเนาะ 96 หยังน้อยนะ ศูนย์บ่
ศูนย์
960 หรือ 969 เอารอลุ้นครับพี่น้องครับ ตอนนี้ออกมาแล้วพี่น้อง
ศูนย์
969 969 เด้อพี่น้อง สรุป 969 ยายเพิ่นขอเลขในแม่นาง ต้นแม่นางพุ่มเนาะพี่น้องเฮา พอดีผมเองบ่าวเชียงคานก็มาพ้อ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอสรุปเลขครับพี่น้อง 969 เนาะ พี่น้องเฮา โชคไผหมานมันเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วพิจารณาญาณครับพี่น้องครับ ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมครับผม ผมเองขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ